เป็นยังไงถ้านักเตะซูเปอร์สตาร์4คนนี้ใส่ชุดเกราะเหล็กสไตล์ไอรอนแมนในการแข่งขันให้กับทีมชาติ แล้วผมขอบอกเลยนะครับว่าแต่ละชุดเนี่ย create ไอเดียออกมาได้ดีมากๆ เจ๋งมากๆ อยากให้ดูอะและคือเป็นแฟนในช่องเนี่ยเป็นแฟนพี่โดเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้คือ 4 คนเนี้ยคือถูกขอมาบ่อยมากวันนี้พี่ก็จัดให้เอาไปดู มาคนแรกที่เนย์มาร์นะครับผมก็มองว่ามันไม่ได้เป็นเกราะเหล็กอะไรมากมายแต่มันดูคล่องตัวdetail ก็ลงตัวด้วยนะครับใครเป็นแฟนคลับเนย์มาร์อยู่ในช่องชอบชุดนี้ไหมและเป็นแฟนคลับเนย์มาร์หรือเปล่าพิมพ์มาบอกด้วย คนต่อไปเป็นเอ็มบัปเป้นะครับประธานเป้นั่นเองครับหรือเรียกในคลิปนี้ว่าไอรอนเป้นะครับเป็นไงครับชุดเกราะเหล็กสีน้ำเงินแบบนี้ชอบไหมของฝรั่งเศสนะครับผมใครชอบใครเป็นแฟนประธานเป้นะครับชอบชุดนี้พิมพ์มานี่แค่ 2 ตัวตึงนะยังมีอีก 2 คนที่ทุกคนขอมากๆ ขอมาทุกวันขอมาทุกคลิปว่าพี่โดเมสซี่ทำอะไรกับพี่โดเมสซี่เนี่ยได้ไหมวันนี้ก็จัดให้นะครับผมแต่ผมจัดให้คุณแล้วเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มในการโปรดและกดแชร์หน่อยได้ไหมครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปแรกขอบคุณมากนะครับผมไปพี่โดกับเมสซี่จะเป็นยังไงจะโหดแค่